สวัสดีครับ วันนี้ จะมา นำเสนอการเช็คกำลังอัดของรถ จักรยานยนต์แบบง่ายๆนะครับ สมมติในเคสที่เราไม่มีตัววัดแรงอัดนะครับ ใช้วิธีแบบบ้านๆนี้ลองใช้ดูครับ ผมก็ ทำมาหลายครั้งแล้วและนี่ก็คือ รถคันนี้ลูกค้าแจ้งมาว่าขี่แล้วก็เหมือนคล้ายๆดับไปอะดับแล้วก็สตาร์ทไม่ติดอีกเลยนะครับ แต่การใช้งานของเขาเคยไปใช้งานในพื้นที่ทะเลมานะครับ ดูครับ กัดกร่อนนี้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ เอาลงไม่ได้นะครับ ตัวเนี้ยขาตั้งคู่เนี่ย ก็เลยต้องยก มาไว้ข้างบนนี้ สตาร์ทก็สตาร์ทไม่ได้ เอาลงก็เอาลงไม่ได้นะครับ ผมก็เลยลองเปลี่ยนหัวเทียนดูแล้วลองสตาร์ทดูก็ไม่ติดนะครับ ก็ ทำการ ทุกรุ่นนะครับรถออโต้ ถอดฝาน็อตฝาครอบพัดลมมานะฮะ ฝาครอบนี่นะด้านข้างนี่นะถอดออกมาได้เลยนะครับ อย่างสกูปปี้ตัวนี้ตัวเก่าตัวแรกเนี่ยก็จะมีน็อตอยู่4ตัว เกลียวปล่อย2ตัวแล้วเบอร์8 2ตัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะงองอหน่อย ตัวนี้จะโค้งโค้งงองอล็อกสายไว้ นี่หักไปละ ก็ พอออกมาแล้วนะครับ ให้เราเอามือหมุนนี้ได้เลยนะครับ หากมีตัวทีก็ตัวทีนะครับ แต่จะให้ดีก็หากไม่มีก็เอามือหมุนเนาะเนี่ย หมุนได้มือเดียวเลยนะครับ นี่ก็ตอบได้เลยนะครับว่า แรงอัดไม่มีนะครับ ตีลื้อเลยนะครับ เพราะว่าหัวเทียนก็ใส่หมดนะครับ ตีลื้อเลยครับลื้อเครื่องมาดูเลยครับ ไม่วาวก็แหวนลูกสูบนะครับ หรือไม่ก็ลูกสูบอาจจะติดไปเลยนะครับ ก็เอามาฝากกันนะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆหากถูกใจช่วยกดติดตามกันหน่อยนะครับ สวัสดีครับ